สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มีเรื่องที่บอกให้ฟัง เมื่อวานนี่เป็นที่แปลกมาก ผมฝันนะครับ ฝันเห็นว่าได้กินหมูหันหมูกรอบทุกอย่างกันแล้วผมไปเบิ่งอยู่ในเน็ต เลขเด่นคือ 841 ว่าท่านพี่น้อง แล้วเมื่อวานนี่ก็เลยไปซื้อหวยต่างประเทศ อันนี้บ่ได้แนะนำให้ซื้อหวยนะครับ ผมก็เลยจมปากจมคออุ๋งอิ๋งเอ้ยให้พ่อถือเลขเด้อ ผมเลยวางซี่นะครับก็ไปจิ้มไป จิ้มไปพอฮอดเวลา ลาวพัฒนา ก็ออกบ่ถึกบ่ทีนี้ เพราะผมเข้าไปกดเบิ่ง ผมไปแทงผิดอัน ไปแทงเป็นลาวสามัคคีถึกเสยพี่น้อง คือไปจิ้มผิดนะครับมื้อนี้ก็เลยจิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนี่ นี่พี่น้องรางวัลคนเก่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปนำหาอุ๋งอิ๋งเน็ตซ่าหลายพี่น้องสุดยอดเลยไม่มีโหลดตั้งแต่เว้นๆหมดเคียงนี่บ่ได้แล้วอยู่นี่ครับ
มาลองอันนี้ก็บ่ได้
เออ
บ่ได้เลย
เพิ่นอยู่ไสน้อบัดนี้ ไปโหลดคลิปอยู่พูนอยู่หม่องฟากถนนพู้นแหละครับ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ที่กำลังลงไฟครับ ขั้นตอนสุดท้าย แม่นแม่นแม่นเอาอุ๋งอิ๋งไปใส่หนึ่งไหนอยู่เลาะๆห้องตัวพู้นละเบิ่งทรงครับ วันนี้บัตรการกุศลนะครับที่ตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่นะครับ อยู่คำสว่างเด้อพี่น้องครับ จังหวัดหนองคาย เห็นคนหุ่มๆกันอยู่หน้าห้องตัว ให้รางวัลคนเก่งอีกก่อนนะครับ ท่านพี่น้องสารคามเขาก็ไปให้กำลังใจได้ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่นะครับอำเภอโกสุมนะครับ อยู่บุงลิงเด้อพี่น้องครับ จังหวัดมหาสารคามครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่หนองคายอำเภอเฝ้าไร่ สาดส่องสายตา
ซึ่งแข่งขา
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้พี่หมอน
ลอย ขอบคุณค่ะ
ฝากถือหน่อย
ว่าอะไรอ่ะไม่เห็นแบงค์เทา
<laughs> เมื่อวานนี่พ่อว่าอุ๋งอิ๋งไอ้พ่อถือเลขเลยแต่ว่าพ่อซื้อบ่ถือเด้
พ่อซื้อบ่ถือแต่ว่าพ่อถือเลข
แต่มัน ไปกดผิดอันไหมถือกิริก็เลยรางวัลคนเก่งค่ะ
เอพ่อนนท์แม่บ
พ่อนนท์แม่บีให้รางวัลอีหละ
ี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ทายเฮ็ด
ปังปัง
มื้ออื่น
เฮ็ดมืออื่น
เนี่ย เอาเสร็จแล้วแต่สะดวกเลย
มื้ออื่นก็ให้อีกแม่นบ่คะ
ค่ะ
เออถืออีกที่ล่ะ
ถือมื้อนี้มื้ออื่นบ่ค่ะมื้ออื่นถือเลข
<laughs> มืออื่นมืออื่น เออ
แล้วก็เติมอีกให้ได้เป็นพวงใหญ่เนาะค่ะ
จ้า
สาธุจ้า พ่อนนท์เอาอีกแล้วแม่นบ่
ฮะ เอาอีหยัง
พ่อนั่นแล้ว
ฟาดพ่อหมอบัตรได้บ่เนี่ย
เอาเลย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจบ่ ใจบ่
เอ้ย
ใจบ่
เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน เออ ผมคุ้นมากเลยจากทีมงานอะไรครับนี่
โรงเรียนบ้านคำโพนสว่าง
บอกผมคุ้นเจ้านี่แม่จะเคยจัดงานบ่
ไม่เคยค่ะ
เอาบ่
แต่เปิดร้านประดับยนต์อยู่ที่
อ๋อ
ตลอด
<laughs>
ที่มาจากไหนเอ่ย
มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ
เป็น
ผมเป็นคอนวอยอยู่นี่
ที่แบบ ก่อนบ้าผีบอของที่ร้าน
พ่อฮักหนูพ่อฮักผีบ้าผีบอ
<laughs> พ่อฮักหนูกับพี่บ้าพี่บอสัน ทั่วมันขายบัตรแข็งได้หลายแล้วดิครับ
บัตรล่วงหน้า
บัตรล่วงหน้า
ได้พอประมาณ
อืม
คนเพื่อนซื้อเพราะว่าเพื่อนช่วยเราทำบุญแต่อาจจะไม่ได้
อ๋อครับเมื่อนี้ก็มาลุ้นเอาหน้างานบัตรละ150 บาทนะครับ
มีสแกนไหมคะ
มาเลยนะครับ
มาเลยค่ะผม
ขายแล้วตอนนี้เป็นบัญชีของคุณครูที่
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางป่า ยางพารา ปวดหัวปะไปหายางพาราไม่กิน
อันนั้นยาพารา
เหรอ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้อย่างครับพ่อหมูปิดแฟตเนี่ยนะไฟฉาย
หลอดทะลุมาเลย
โอ้ โอ้พอไปอีกฮือ <laughs> ไปอีฮือ เอามาลุ้นกันพี่น้องเขาที่
พ่อกินบ่
นะลองชิมหน่อย
ไปเหอะเลยอย่าไปหาใส่ข้าวเจ้าเด้อ
อุ๋งอิงเราไปขอเสียงหน้าเวทีอะไปอีฮือร้อย
เดี๋ยวซื้อมุ้งให้
เอานางเอกมาแล้ว <laughs> เสียบไปดิ นัวดิ
นัวแล้วล่ะเอาหมูกรอบ
เมื่อใดของน้ำ
นัวพร้อมบ่ต้องไปปรุงแต่ง
เขาต้องเริ่มจากแบบไหนพ่อโจเพราะเดี๋ยวนั่นบอกผมเนี่ย
อันไหนครับ
อัน บัตรที่ขายบัตรนี่คือเป็นเวลาอยู่บ่เงิน
แล้วแต่คือเขาพร้อมเจ้าหน้าที่พร้อม เจ้าหน้าที่เฝ้าหน้าประตูพร้อมกับเคลียร์คนข้างในออกมา ครับ ต้องเคลียร์คนข้างในออกมาแล้วก็เริ่มขายบัตรแล้วก็ แนวปั๊มนะอย่างมียังครับ
แนวปั๊มออกมาไปคุณครู แนว
ครับ
เดี๋ยวถ่าย
นั่นแหละ
การก่อน
ให้เจ้าหน้าที่เคลียร์คนข้างในออกมาแล้วก็
นางเอกตัวนี้ไหม
ครับ
นางเอกนั่งขาพ่อแล้วตัวนี้ไหม
เพิ่นมาขายตั๋วซอยทุกงานครับ
มันเอ้า นางเอกหมอลำคน สังกะสีห้องอีกทางนี้เป็น
พ่อกินอีกวะ
เพราะ
พ่อนอนพ่อนอนสินอนชัยภูมิแม่นบ่
เออแล้วกลับมานครพนมติ อุ๋งอิ๋งไปนอนศรีสะเกษบ่เห็นพ่อเอกจองห้องไว้ศรีสะเกษ
เป็นหยังล่ะพ่อได้ไปดอกว่าเขาจะนึ่งกันอยู่
<laughs>
บ่ให้เพิ่นออกมาแต่พ่อก็เบิ่งบัตรเบิ่งหยัง ปั๊มเอา
มาเลยครับบ้านคำสว่าง อยู่
พ่อนอน
ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัด หนองคาย
สวยเอ้ย
เอ้ยสวยแท้อุ๋งอิ๋ง
ใช่ครับ
บ่าวมาขอถ่ายรูปนำบ่นี่
ไปคณะกรรมการมันมีโอกาสได้เนี่ยไม่เห็นเป็นอยู่นี่
เบื่อเลยจุดตัวเองครับ
<laughs>
ขายเที่ยวนี้นะเอาโอเคเอาขายแล้ว
แต่มีบัตรไปเนี่ย บ้วนล่ะบัตรแข็งกูเด้
ถ้าเจ้าว่าให้ได้บัตรมันบัตรไม่แล้วเขาก็จะว่าให้
เออ
เอา
<laughs> ซื้อไว้120 บาทฉันว่า
ตีเลย
<laughs>
การศึกษาว่า ไปของพี่เลย
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนี้ขออนุญาตไปโหลดคลิปอยู่ครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ เดี๋ยวพ่อมาไปโหลดคลิปเขาเดี๋ยว นี่ละทั้งหน้าสามแยก เดี๋ยวเจอกัน